เจ้าตัวแสบ
มุกดา มุกดา
มุกดาอยากเล่น มันจะไม่เล่นไม่จะหมดเนี่ยเอ้ยถ้าไม่ได้เล่นน้ำ จะบอก เอาช้างเล่น
มุกดา มุกดาเล่นกันแล้ว
มุกดาเล่น
ทำอะไรกันสองคน สองตัวนี้ทำอะไร วันเด็กนะคะกับน้อง มุกดา พ่อเหรอว่า
ถนนแม่ไม่ อยากอาบน้ำให้มันเหรอ
กลัวโดนเตะ เอ้ยมุก มุกเอ้ย ปะ แน่ท่ายืน แน่นอนนี่เลย มีน้องช้างหลายเชือกนะคะ ให้แม่แม่ FC ได้ชมกันนะคะ โอ้ย ขี่แตก ขี่เหลว ถ่ายท้องนะคะ
ขี่วันเด็ก ขี่มุกดา
ล่างมึงนี่ให้มันออกเมดนี่กับเอาทางไป ไปไปไปรอแม่อยู่นู่น แต่พ่อจะพาไปแล้วนู่น มุก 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 ปะเลย ขี่อีกแล้ว เห็นบ่บ่ไปจักเทือ
เยี่ยว เยี่ยวใส่แต่จาน
ไม่ไปมัดสักทีช้างก็ขี้ก็เยี่ยวแล้วนั่น มาแล้วมาเจอกับน้องซันนะคะ ช้างน้อยตัวจิ๋วโอ้ช้างน้อยควานช้างน้อยตัวจิ๋ว อ้าว ยกหางเห็นยังล่ะ ขนุนนิ่งก้อนนิ่งก้อน หางยังสี่อยู่เลยอ่ะ ขั้นติมุก ถูใหญ่เลยค่ะน้องมุกดา เยอะ อ่ะเกา เป็นยังไงซานสนุกไหมลูก สนุกเหรอ โอ้โหเกาดากค่ะเกาดาก มุกดาเกาดากนะคะ
อีกถอยอีก ถอย
น้องขนุน เออ ดูชมหน้าสาวๆนะคะ โอ้ยมะเขือพวง มะเขือพวงคือดกแท้ นี่ชอบ ไปแล้วนะคะ อ้าว อ้าว ถือกันเป็นยัง อ่ะ อีก เชือกหนึ่งก็หางชี้นะคะอีกเชือกหนึ่งก็ เล่นมุกดากับน้องขนุนนะคะ ได้ยินเสียงรถตักนะคะรถเกรด ก็ช้างก็ กลัวๆหน่อยนะคะนิดนึง อ่ะไปติ ไปกกหลักแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ผักนะคะ โอ้ยมะเขือพวง เขือพวงสวยมาก นะคะ ควานช้างเขาปลูกไว้นะคะ เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> มุกพร้อมไป พอเอิญแล้ว มุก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  <laughs> กลับมาทำนา
มาแล้วมาแล้ว มุกมา
บ่มาเลยอ่ะ
มา
มาแล้วนะคะมาแล้ว เอ้ย เรียกกว่าจะมา ฮะ เออดีแล้วมาขี่ตรงนี้นะ
นี่
ฮะ
ที่
เออขนุนขี้ก็ให้ขนุนขี้ไปขนุนปวดขี้เนาะ
ที่ เดิน เดินที่
เออ
ไม่เหยียบเลย
อืม
อย่าไปใกล้ช้างอย่าไปใกล้ช้างช้างเดินมาแล้วเห็น
หลบช้างหน่อยหลบช้างหน่อย เออช้างอ่ะโอ้โหทำอะไรมุกดา โอ้ยช้างมาเล่นกันลูก ถูอ้าวถูดักไอ้เย้ยยิง งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
ไม่เปิดเพลงเลย
อ้ายเปิดยังไงเนาะ อากาศยามเย็นนะคะวันนี้ ก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ น้องช้างเราก็จะกินแบบสบายๆ
แม่ดูทางมา
ช้างงา
อยากได้ช้างพูดมั่ง
เอ้า
อยากได้ช้าง
ดูช้างตัวนั้นวิ่งไปไหนนู่น เออได้สับปะรดวิ่งหนีเลยนะวิ่งไปคอกเลย
วิ่งวิ่ง นั่นเจ้าของ
อืม
ไม่รอเจ้าของตัวเองเลย
อืม
วิ่งไปแบบยาว ไม่ได้ช้างตัวผู้เลย ได้แต่ตัวเมียเนาะแม่ ดูดิอยากได้ตัวผู้มาก
หืม
เนื้อตัวผู้
อยากได้ตัวผู้พ่อ ลูกชายอยากได้ตัวผู้ อย่าจับ
อยากขี่ตัวผู้
อยากขี่ตัวผู้ขี่ตัวไหนล่ะ
ตัวผู้
มีแต่อะไรก็มีแต่ช้างตัวเมียนะจะมาขี่ช้างตัวผู้ตัวไหน
เอาพ่อจะเอาทับอีกไหม
โอ้เอาทับอีกอยู่เดี๋ยวให้บอกอันไหนไปบอก อันไหนบอกไพลินนะ บอกไพลินนะ งวดหลังอ่ะท้องงวดนี้เอาตัวผู้นะ นะ
ว่าใช่
หื
ไปแล้ว
ช้างลูกช้างวิ่ง